สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC พัชโคสุคนเนาะตอนนี้ก็ มาฮอดเฮือนนางวิวเบิ่งของเล่นกองโจรพูนอยู่จักอีสังเป็นอีสัง ของโตวะอันโตวะนี่ หันมาทางนี้ก็ลูกชายเตอเลอ มาแต่รับไปโรงเรียน ลงมานี่ลูก ลงมานี่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
สวัสดีป้าลุง
ก็สิไปใส่ตอน
มา มาแล้วครับ
มาทางนี้มาทางนี้ มาเอาโทรศัพท์ก่อนบ่ อาบน้ำอาบในก่อนบ่จังสิมาใหม่
ไปเจ้า เจ้าอยู่นี่บ่
อืม เจ้านั่นเมื่อเอาโทรศัพท์เดี๋ยวเจ้าสิมาใหม่บ่ ยังนะกระเป๋าขาดบ่นะ
โดย
ไผซื้อให้ตัวนี้
ฮะ
ซื้อแต่หึงได้
เพิ่งไง
มัน
แต่อันบุญนั่นพอได้ไหม
มันอยู่เนาะกระเป๋าอยู่เนาะ แต่ว่ามันน้อยเนาะตัวนี้เนาะ
ว่า
น้อยกว่าของอัน ไผหน้าโมตัวนะ บักยางบักยางหน้าโมตัวนะ
คิว
เออน้อยกว่าของคิวเลยตัวนี้เนาะ
ไงบ่ไง
เอาแม่ซื้อมาให้มา
ขอบใจ
เบิ่งดูค่ะ คือกันอยู่บ่
ไงให้อยู่
งามบ่เบิ่งดูค่ะ
นะ
คักบ่
โอเค โอ้ไงเนาะ
พายเบิ่งตัวนี้น่ะเอาไว้พายไปโรงเรียนเด้อ โตมเจ้าน่ะอยากพายไปให้มาหน้าก็ไปรถ มีแต่เอาปื้มออกในตู้ไปยามใดได้
โอ้ไงเด้อ
พอดี พอดีใส่ปื้มนะลองใส่เบิ่ง มีสิบพูดพร้อมเลยค่ะ
พอดีอ่ะ
โอ้
เออพอดีค่ะ
ไงเดี๋ยวเนาะ
พอดี
แม่เด้อ ใจขอบใจ
พอดีงามเลยนะ
เป็นถุงไงวะ
คักบ่ มีกะใส่ถุงนอกมันก็ได้ใส่ถุงซิปก็ได้แล้วแต่
ตามบ่อยากใส่ มันตกยากเนาะ
อืม
ขอบใจเด้อแม่
งามบ่คักบ่
งามเลยง่ายอีก
พอดีบ่
พอดี
คักอ่ะพอดีใส่ปื้มง่าย70,000พอได้เลย
ว่า
บ่ได้เงินถูกๆได้นี่นะ เออนั่นกะไว้ไปพายไปป่าไปอันโตไปหน้าไปหยังกะโตพายไป ตัวนั้น ตัวบ่ไปตัวนี้ อันนี้เอาไปแต่โรงเรียนตัวนี้
มันงามบ่
อืม
มันใหญ่อีกบ่
พอดี พอดีงามใช่ไหม งามบ่มักบ่
มัก
อืมนี่เด้แม่ซื้อมามันนี่
อ่อนอีกเนาะ
อืม ตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนั้น ตัวนั้นน้อย
จะอยู่นี่บ่แม่ เป็นยังไง
เครื่องปั่น
ของใครเนี่ย
ของเฮานี่ละ
แม่บอก
อืม
จะมาไว้ยังไง
แกะมึงดูค่ะ แม่ก็เอามามื้อนี้แม่ยังบ่ได้เบิ่งแกะทั้งนั้นลูก เออตั้งขึ้นตั้งขึ้น
ใช้มองเด้เนาะ
ตั้งขึ้นเอาตั้งขึ้นมา เอาลงพื้นก็ได้
เดี๋ยว
เออเอาลงพื้น แกะมึงดูมันมีคืออัน เพิ่นโฆษณาอยู่บ่ พูดเด้มีดอยู่นานอ่ะลูก
ชื่อน้ำโฆษณาโบ
แม่น พอคาวินเด้
อันนี้ แม่มื่นพาไปเลยเด้อ
ไปใช่
ไปขี่รถ ไปอยากไป
เลิกเรียนแล้วก็ไปเลยเนาะ ไปรับเจ้าแล้วก็ไปเลย เนาะ ไปแล้วจัง
ที่ตัวแจ้งบ่
ตอนแจ้งก็ได้ตอนใดก็ได้
เห็นแล้ว
เห็นนะ แกะเบิ่ง
คนไปขี่หลายอันที่โรงเรียนเท่านั้นเนาะ เขา คนเบ้าอยู่
แม่ออกไปไปรับเจ้าแล้วก็ไปพุ่นเลย ใช่
ไปสิไล่แล้ว แกยากแล้วเนาะ
ซื้อ
มินเนี่ย
500 กว่าบาทพ่อแม่พี่น้อง
มันไทยบ่
แม่นถ้าเป็นเงินไทยก็500 กว่าบาท
แพงบ่
ซื้อมาไว้ปั่นหมักพริกข้าวคั่วเนาะเวลาเฮาเฮ็ด ข้าวปุ้นหรือว่าเฮ็ดอีหยังจังแบบปั่นง่ายนะพ่อแม่พี่น้อง ตำมาเอาซะเลย แม่ซื้อหมกข้อมาได้ลูก
อยู่ใช่นะ
เด้ ลูกสาวนะ
แต่ที่นี่เนี่ย เท่าไรนะมันของเนี่ย
ทง5,000
บ่แพงแล้ว 10แพง
เมื่อเอาโทรศัพท์ละมาเด้อ
แล้วเราไปดินน้ำมาคิ้วกันไหม เราบ่มีหมู่ มาดินน้ำนี่เด้อแล้ววะ ฮ้อนเนาะแม่ มันนี่ฮ้อนเนาะแม่เอ้ยเฮานั่งอยู่โรงเรียน
ฮ้อนมัน ฮ้อนแห้งมานี่
เฮานั่งอยู่โรงเรียนฮ้อนฮะ
บ่ได้มีพัดลมบ่
มีแต่มันบ่ถือเฮา
บ่
มันอยู่เทิงพัดลมมันบ่คักปานใด มันบ่แม่นพัดลมตั้งเนาะ
ไปเอามีดได้ลูกมา
งานได้
มาปาด
แกเดิน
ไปเอามีดมาปาด
ได้ สวยเลย มันติด
แกะเบิ่งดูเนาะว่ามันสิคืออันเพิ่นโฆษณาบ่
มันติดแน่นเนาะ
เพิ่นกะ
ชงไม่ใช่นี่
จักมาแต่ไสแล้ว มาแต่บอนเพิ่นขายพุ่นนะแม่ก็บ่ฮู้คือกันอยู่เวียงพุ่นนะ
เจ้าซื้อนำไผอ่ะ
นำพ่อค้าวินแล้ว
บัดสิอยู่เบียง
อยู่ไสจ้ะ
เราอยู่ไทยว่ะ
บ่แม่น คนลาว
แม่นบ่
แค่เบิ่ง
โอ้ย
เวลาขั่วข้าวคั่วปั่นหมากถอกพริกสินะ มันยากเนาะ ตำเอาสมัครคักแค้น
มันจังสบาย
แสบหูแสบตา
ว้าย แทนๆ
ลองแล้ว มีโถน้อยคือของสบายอยู่บ่ฮะ
ยังหม้อหุงข้าวได้ไหม
บ่ เครื่องปั่นได้โต
เออ ปั่น ปั่นข้าวคั่ว ปั่นนั่นบ่ ปั่นเผ็ด
มีโถน้อยคือของสบายอยู่บ่ นี่ๆๆ ลูกมาเบิ่งตัวนี้ นี่ๆ มีอยู่เนาะ
ตัวนี้ปั่น
อันนี้ตัวใด ตัวน้อยบ่ ตัวใหญ่
เอ้ย ตัวน้อย ตัวน้อย แม่นอยู่ดอก
เออ
อันร้านหมากพริกจะว่านี่
เออ ปั่นหมากพริกข้าวคั่ว
ใส่เนาะนี่
เล่มอีกนะ
ตัวน้อยนี่ตัวใหญ่นี่น่ะ
เออ มีสองมา
ปั่นแม่
นี่ตัวใหญ่นี่
เล่มอีกนะ
เดี๋ยวเบิ่งช้างนี่น่ะอยู่ใน
มันอยู่ใน
นี่ลูกสวมใส่ได้บ่นี่
ลองมึงแม่ เฮ็ดไปสิ เฮ็ดสิ ลองได้บ่
มันมีสองอันเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยตัวน้อยคัก ติดใจปั่นของใบมันนั่นเลย ปั่นยานางเลย
แม่นี่
ก็เลยอันซื้อ
เสียบได้เลย
แม่น เสียบ ปั่นหมากไม้หมากตอกก็ได้ทิศ ปั่น
สิดิ
นี่ปั่นแบบปั่นน้ำปั่นน้ำหยัง
นะแม่ หาน็อตได้นี่เนาะ
500 กว่าบาท ทางเงินไทยก็ 350,000
หอมมันหอมมันยัง
พอซื้ออยู่เครื่องเฮือน พวกนั้นมันเครื่อง
อันนี้ดิ
มันปิด เออ ทีละคนเลย ปั่นเครื่องใหญ่เด้
คนน้ำแข็งให้เตะ เมียเนาะ
เอาชอบใช้คือเก่าลูก เอาตัวน้อยอะชอบใช้นี่
ตะกี้ก็ชอบที่นี่บ่
เอาชอบทั้ง เอาทั้งดำมัน เอาทั้งดำมันชอบใช้ เออ ได้ตรงปก ตรงปกอยู่ อันนี้ได้สรุป อันนี้ตรงปกอยู่ว่าตัวนี้
ยังนั่น
ยาสีฟันตัวนี้ 79,000 79 อ่ะ เราแกะดู
มีอย่างอีก
<laughs>
มีแต่ตัวละ มีของละ
เนี่ย
79,000
เหลือ10,000
อืม
เบิ่งเดี๋ยวนี้
อ่า
เห็นเนาะ อ่ะแม่นดอก แต่10,000ชื่อกระช่างบัดนี้อู้
สั่งตัว ผุดหาหลอดพุ่นเนาะ
หอม
หาหลอด79,000
อ่ะหอมเบิ่ง
เอาซื้อกะหลอดเท่าหาเนาะ
อืม
เท่าไหร่น่ะ
หลอดเท่าหาสมมติว่าหลอดเท่าหาสองหลอดก็50 แสนแสนปลายอันนี้79,000นึง
มันก็แตกต่าง อืม
ถือกลัวว่า ซื้ออะไร
บ้านนี่ก็
อืม
สี่หลอดอย่างนี้เลย
อืมอันนี้หาหลอด ผู้ลูกมาเคาะไปเอาไปถุงนึงไว้ เอามาไว้กินเฮือน
บ่ได้กิน
อืม
เดี๋ยวเลย หอเลย
โอเค
อะไร
ไปเอาเด้อไปเอามาก่อน
แล้วนี่จ้ะ
เอาหมูปิ้งเอาอย่างเมื่อนี่ก็ลูก เมื่อใส่ตู้เย็นเขาไว้
โอ้ย
เอา แม่ฝากไว้น้ำตู้เย็นแม่ไป
โอ้ย
นี่เลยเอาข้อนี่เอาถุงนึงนี่เมื่อ อันนี้ปลาแดกนะแม่ก็เอามา
อะโกย เขาในงานน่ะ
เออเอา ขอเงินยังว่าเจ้าก็เอาเมื่อส่งแล้วก็มา
เออ
ไปเอาหมูก่อน
อ่ะ
เอาหมูในตู้เย็นก่อนลูก
โอ้ย
เอาไป
หาปั้นได้ไหม
อืม เห็ดอย่างชื่อดอกแก๊บนะ
บ่ ใครเนี่ย
เตี้ยตื่นตดเลย
อืม
นอนหลับเลย เตี้ยตื่นตดตื่นดะ
ส่งมาไว้เลย
มีแต่มันสิมือแหละ
เอ้า
จักไว้บ่ไว้แล้ว
มาก็อย่างมือแล้วถ้ากินไปแน่
อืม เอาเด้เอาไหมดอกหมูปิ้ง
ใช่
เด้อ อืม กินว่ามาเขียวๆชิมมึงเนาะ
ไป
นี่กินตัวนี้ตัวคนเปิดนี่ เขาอยากกิน
กินตัวนี้ไป
กินแล้วไหม
พยายาม
ไว้เฮ็ดแกล้งถามไพ่อะนะเพิ่นว่า
ถามไป
เออ
เนี่ย อึ้งบ่
เอา
เออ
อยากกินของเราก็กินนะแม่
ถามเลยฉันจะถามตัวก็อึ้งบ่ยังกินเนี่ย
อยากกินนมเปรี้ยว
กินได้ไหม เร็วๆ
เอาไหมลูก
ใส่กล่องกินได้เลย
ไป
เอานะแม่
แม่
เอาไปยังนะเอานะแม่เฮ็ดเคินไปสิ
โอ้ไป
เฮ็ดเชือกแม่ไป เออเอานะแม่จะเอายังกะ
อะไรไหม
หมูกินไปทางน้องบิวน่ะ
กินอยู่
มันสิมืออะไร
เมื่อเอาโทรศัพท์เพิ่น
เออมามามา
มา
อืม
มาเลยเป็นทั้งรถของเรา
เนี่ย
ไม่ใช่ของเราล่ะแถว
เอาเลยแม่นมน่ะ อืมติดเอ่ย ใช่ เขาบอกยังคนละเงาะละเงาะ บ่คือแม่นจักดิ
จับเอาเลย จับ
เอา ยังบ่ทันบอก เอาโลด
เบิ่ง
เอานี่เมือให้แม่ได้บ่ หอยใส่เขารถนี่ ได้ดอกเขาแล้วแม่สิเอาเมือเอง
ข่าวเมือตอนแลงติ
จะเอาเมือตอนแลง
เมือพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
อ๋อ เดี๋ยวนี้
ไปฮับเพิ่นมาแต่โรงเรียน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใช่
เอาแม่ลงมาข้อนะ
เด้ฮะ
ใส่กะ
เออวะเนาะ
ผีบ้าสงเงอะได้นี่ คนอัน
บอกจะหมดสงเงอะเจ้าค่ะ
เอาถุงปลาแดกเอามาไว้
ตัวไหนแม่ ตรงนี้บ่
เออ เออ ถุงใดก็ได้ มันคือกันแหละ ไล่แมงวันออกแน่น่ะ ตัวนึง ในถุงเจ้าจับน่ะ เจ้าอย่าเฮ็ดปลาแดกแม่แตกเด้อ
อ้าว แตกได้นี่
บ้า
โอ้
ใส่รถ มันสิไปเล่นรถปานนั้น
ทางมันจะคม
แมงวันนะลูก ไล่มันออกแน่นี่
เอามาหอยใส่แหวแม่แม่
ไปหอยรถ
หอยอะไร บ่มีมือนี่
ใส่กระตามันค่ะ เอาหมวกออก
หมวกให้ได้
หมวกนะ
เออ
ใส่หัวแล้วก็นะโมตัสสะบัดนี้ เอาไว้ติดเผาเจ้านะในหมวกนะ ว้าว ปวดโพเดี๋ยว
บ่มัก
เอาแม่ติดเผานี่
บินหัว บินน้ำไหล
นี่ได้ติดเผา วินหัววินหาง เขาบอกให้เอานมเฮ็ดคนละงอดละงอดเขา บ่เอาหรอก บ่เอาหรอก อยากเอาเฮ็ดบ่ยอมเอาเลย เฮ็ดเฮ็ดเด้อ ไว้ลูกไว้ เอาไปติบข้าวจัน
ติบข้าว
ติบข้าวน้อยๆ นั่นก็ซื้อแต่ 70 พันพุ่นใดทิดเอ้ย
เขาขัดแต่หัวมันนี่ สีเขียวๆ อะ
คักว่ะ ไป บูบูฉันมาใหม่นะจ๊ะ
ฉันจะเห็นใหญ่ไง
อย่าเฮ็ดเฮียได้ มึงเฮ็ดเฮียตัวนึงนะ
เฮ้ย ไตหวยเมย์เด้ เอ้ย ตัวนี้คืออ่อนใช่ปะ
นั่นก็คือกันนั่นแหละ อยู่บ้านเฮาโตนึง 13 พัน
ทำยังไงพ้นมาแม่
อีเมย์คือมักใส่เนี่ย
อ้าว
มันยิ้มให้อีเมย์ปะ
พวงกุญแจเนาะ โตกะ
บูบูดิ แต่หัวอีแม่ติดบูบูเด็กน้อยดิ
ใครก็ติดเกมโตเนาะ ติดบูบูเด็กน้อย
แม่ถ้าเป็นกล่องนะแพงๆ หน่อยเนาะ กล่องแพง
เป็นการ์ตูนก็แพงขึ้น พลอยเพชร
ฮะ
พลอยเพชร
เอาใส่ชีบ่
มัดปากมันแน่มาข้อนะบ่มัดปากมันเฮียบ่ได้หาบ่แล่นหล่น หล่นกบโคบมันไล่เก็บได้หา
ควายกันดิ
ไปเลย
ใช่
อันนี้นะเอาเข้าช่องฟีดไว้เด้อลูกเด้อ ไก่เด้อ
ข้อนี้บ้านใบนอก
เอออันนี้
อันนี้ใส่ช่องฟิตอันนี้ค่ะ
อันนี้วางไว้
เอออันนั้น
วางไว้อยู่เฮือนครัวหั่น
อ้าว เอาไปแป๊บเดียว อ้าย
ไป ว่าเอายากบ่พาไปขี่รถชิ่งเลย
เออว่าวิวจริงกับมือวะ
ขี่กูมือเงินโตอยู่ไส
บ่มี
เออ
อีแม่เลย
คันละ20อัน รอบละ20,000พุ่นนะจ้า
แม่เรียกเลย
แม่เพิ่นเอาเงินมาใช้เอาเท่านี่หากะมาบ่
ใช่เหรอ ใช่เหรอแม่
บอกโตโตก็ จักดอก
ทำไมใช่
มาแต่ตลาดนั้น ไปไป
ยัง
ไปนะแม่ ไปครับไป เงาโทรศัพท์เพิ่นแม่พี่น้องเลย ไปมาแล้วไปแล้ว ยังหากะมาบ่นะ อันแต่เห็นกันได้ เฮาไปรอบสองเฮาจนมาแล้วนี่ เออ ไปเรื่อยๆนะ โอเคสนะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้จะต้องเราจะจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ โอ้ ลูกก็รับหมุกสู้อิงซิ่งอยู่สองคนเพิ่น ไปแล้วสบายดีบัดทุกคนทุกคน